วัยรุ่นฟันน้ำนม 6-7 เดือนเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยค่ะแม่ๆที่กำลังหยิบจับเอาของเข้าปากแบบสุดๆ
วัย
คือเป็นอะไรที่ยิ่งห้ามก็ยิ่งร้องนะคะ ช่วงจังหวะที่น้องกำลังคันเขี้ยวคันเหงือกค่ะ แม่บ้านนี้ถอยมาเป็นยางกัดหัวเห็ดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปลวกน้ำร้อนก่อน ไหนที่ลูกงอแงคันเขี้ยวคันเหงือกก็คือเอาไปแช่ฟรีซสักแป๊บนึงให้น้องเย็นนิดนึงนะคะ เวลาที่น้องอมกัดเนี่ยจะลดอาการคันเหงือกคันเขี้ยวแล้วก็งอแงได้ดีมากๆเลยค่ะ ที่สังเกตลูกบ้านนี้ก็คือช่วงจังหวะไหนที่ลูกน้ำลายเยิ้มๆแล้วก็เอาของเข้าปากเนี่ยแหละค่ะ คือจังหวะที่ดีในการที่เอาให้ลูกเล่น ชอบตรงที่ตัวนี้นอกจากจะเป็นยางกัดหัวเห็ดแล้ว ยังมีกระดิ่งของเล่นในตัวด้วยค่ะแม่ๆ แม่บ้านไหนที่มีลูกวัยกำลังคันเหงือกคันเขี้ยวแล้วแล้วก็แนะนำเลยค่ะ ยางกัดหัวเห็ดต้องเข้า ร้านนี้ยางกัดหัวเห็ดมีราคาดีมากๆ มีให้เลือกด้วยกันหลายสีเลยค่ะแนะนำว่าให้แม่สั่งไปสักสองสีนะคะ เอาไว้สลับกันทำความสะอาด หัวน้องจะเป็นยางกัดซิลิโคนแบบนี้ทำความสะอาดเช็ดล้างง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ลูกบ้านนี้จะเกือบขวบแล้วก็ยังใช้อยู่ประจำ ครั้งเดียวคือใช้ได้ยาวๆเลยค่ะแม่